เพ่นกันป่าราบเลยโว้ย
หลบไป ถอยก่อน มันกราดมาทางนี้แล้ว
ย้ำ เราจะทะลวงมันให้ทะลุ
หน่วยสลิดเตรียมพร้อม
ฮ่าฮ่าฮ่ายิงมันเข้าไป ยังไม่หยุดยั้ง
รอแป๊บหนึ่งนะ จะถล่มให้ร้องหาแม่เลย <laughs>
พี่มาแล้ว ไอ้ลูกหนู เตรียมตัวลงไปคุยกับรากมะม่วงนะ <laughs> เป็นไงล่ะ ไอ้ลูกหนู
หลบเร็ว ถอยก่อน แม่งเอ้ย เอาล่ะ ตามผมมา ผมจะยิงเปิดทางให้ โกโก้ ตามมันไป อย่าให้มันหนีได้
รับทราบ พร้อมจะลุยมานานแล้ว ไม่มีทางหนีแล้ว โดดเลย ไม่มีอะไรหยุดมันได้จริงๆ ตามไปไม่ได้ตอนนี้ แต่มันหนีไม่พ้นหรอก <laughs>
ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้หน้าแมว บรีหนาวเว้ย
พลทหารห้องกลับมาแล้ว ให้ไปพบหัวหน้าด่วนเลย จากหน่วยรายงานมา เราจะส่งหน่วยซิลเข้าจุดนี้นะ รับทราบครับ
อย่าห้าวกับพี่ไอ้หนู อุ้ยเบาๆจ้า มันจะกระจี้
รับทราบค่ะ
พวกเราหน่วยซิลเคลื่อนที่ช้าๆ อย่าให้มันรู้ตัวได้
<laughs> เอ็งจะเป็นใครมาจากไหน ข้าไม่สน แต่จงรู้ไว้เถอะว่า วาระสุดท้าย <laughs> มาถึงแล้ว
<laughs> เพ่นกันป่าราบเลยโว้ย
ฐานที่หนึ่งถูกโจมตีแล้ว ถอนกำลังกลับฐานที่มั่น เปลี่ยน รับทราบครับ โจมตีสำเร็จแล้ว
แสบนักนะ แล้วเราจะได้พบกันอีกเร็วๆนี้
ถึงเวลาแล้ว จงลุยให้สุด อย่าให้เหลือซาก ว้าฮ่าฮ่าฮ่าเราพร้อมจะลุยมานานแล้วเพื่อนเอ๋ย ฮ่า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  go go
รับทราบ
รายงานรายงาน พบข้าศึกกำลังเคลื่อนพลมายังฝั่งเรา เปลี่ยน
จัดทีมรบของเราให้พร้อม เราจะต้องชนะ
สาย ยี่สิบห้า สาย ยี่สิบห้า ยิงเพื่อหวังผล
ล็อกเป้าหมายไว้ ยิง รถถังถูกโจมตี
เรือระเบิดแล้ว สละเรือด่วน
เราสูญเสียกำลังพลไปมาก ถอนกำลังด่วน
ถอนกำลัง ถอนกำลัง พาผู้บาดเจ็บกลับไปรักษาเร็ว
ภายใต้แสงอาทิตย์ยามบ่าย ผู้นำแห่งสองดินแดน ได้ลงนามในข้อตกลงแห่งสันติ มือที่เคยจับอาวุธ วันนี้ถูกใช้เพื่อจับมือกันแทน ทั้งสองฝ่ายให้คำมั่น จะไม่รุกรานอธิปไตยของกันและกันอีกต่อไป